หมายมันเขาก็มุ่งจะยิงวานนอก เราไม่ต้องโฆษณา ของยามีมาก ที่ทำ แม่น้ำไหลไหล
หนึ่งทำงานรักการจอการจะไหนหรือจะ น้องและมาโดเนี่ยใจรอ
มีพระคุณเออ เกิด ทุกคนไม่ว่าเรื่องคงสูงสูงต่ำต่ำนั่งวิ่งหนีไปตึกตึกจะขยิบไปตามตาม ตึก
ตัวแทนของน้องๆนักเรียนนะครับ หรือท่านคณะครูอาจารย์ที่นำมาได้มอบชวนคนโคราชเราได้มีจังหวัดนครราชสีมาอยู่
กายแรงใจจากลูกหลานชาวโคราชจัดกิจกรรมที่จะแสดงออกถึงความรักความกตัญญูที่มีต่อคุณย่าและวีรชนทุกท่าน เพื่อปลุกจิตสำนึกรักและระลึกในวีรกรรมทุ่งสำริดให้อยู่คู่กับคนโคราชไปชั่วนิรันดร กิจกรรมที่จัดขึ้นใช้เวลาหนึ่งวัน โดยแบ่งเป็นภาคเช้ามีพิธีทำบุญเลี้ยงพระ
รุ่งนภาพิรักษาโรงเรียนบ้านด่านทองหลางครับเรียนเชิญบนเวทีครับ และรางวัลที่สามเด็กหญิง ได้แก่วง ครับขอเรียนเชิญนักศึกษาท่านบนเวทีเลยครับเชิญครับ
นักดนตรีเตรียมบนเวที
และสำหรับผลการประกวดบทกลอนนางสาววิภารัตน์พุ่มนิรภัยโรงเรียนบ้านด่านทองหลางครับ และสำหรับ ครับสำหรับรองชนะเลิศอันดับสองการชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่วง เดี๋ยวคงมีโอกาสโชว์วันนี้ครับ ส่วน